สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์บุญเทียมเขมาภิรัตน์นะครับ ท่านอายุ แปดสิบแปด แล้วแต่ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็มี งานวิจัยแล้วก็รักษาโรคคนมาตลอดทั้งชีวิตนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านวิชัย พัทยาอารยา อันนี้เป็นนักวิจัยตัวยงของประเทศไทยเลยครับซึ่งวิจัยหลายๆเรื่องด้วยกันแม้กระทั่งเรื่องอุปกรณ์ประหยัดพลังงานที่วิไลทำร่วมกับท่านนะครับ วันนี้มีข่าวดีครับก็คือท่าน ผลิตนะครับ ผลิตน้ำแม่เหล็กครับ ซึ่งหลายคนอาจจะได้ยิน แต่น้ำแม่เหล็กของท่านเนี่ยไม่ใช่น้ำแม่เหล็กธรรมดาเหมือนทั่วๆไปที่โฆษณากัน แต่นี่เป็นน้ำแม่เหล็กผ่าน ขบวนการถึงสามขบวนการ น้ำทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็ผ่านขบวนการแม่เหล็กธรรมดาแล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ได้แค่ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสื่อมไปแล้วแต่นี่เราสามารถอยู่ได้ถึงเป็นปีนะครับเพราะว่าอะไรครับ มันจะผ่านขบวนการแม่เหล็ก ผ่านขบวนการคาร์บอน แล้วผ่านขบวนการของคลื่น ทำให้อะไรครับ อนุภาพของน้ำตัวนี้ละเอียดมากๆนะครับ พอละเอียดมากๆเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในร่างกายได้รวดเร็ว หรือถ้าเรากินยากับมันมันก็จะซึมซับเข้าไปในร่างกายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นและที่สำคัญที่สุดมันมี สรรพคุณมากมายแม้แต่ใครที่เป็นสิวเนาะ เอาน้ำนี่ฉีดทุกวันก่อนนอนสิวหายเลยครับ ปาฏิหาริย์มาก เขาเรียกว่าน้ำ มหัศจรรย์นะครับ รายละเอียดที่คุณหมอใช้น้ำตัวนี้รักษาคนไข้ ท่านมาดูนะครับว่า คุณหมอมีประสบการณ์มาเป็นสิบปีที่ใช้น้ำตัวนี้เพราะฉะนั้นติดตามผมมาครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์บุญเพียรเขมาภิรัตน์นะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำ นะครับ ก็มีเป็นที่น่ามหัศจรรย์นะ สำหรับผม ผมได้ดำเนินการเพราะเชื่อมั่นว่า ร่างกายคนเราเนี่ย สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ ถ้าหากว่ามีสภาวะ ใกล้เคียงกับธรรมชาติ นะครับผมก็ใช้อาหารเป็นยาในการรักษาโรค เพื่อจะตอบปัญหา ที่แก้ไม่ได้โดยการใช้การรักษาในทางหลักนะครับ ร่างกายของเราเนี่ย ประกอบด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณสมบัติของน้ำ ที่เป็นน้ำพลังแม่เหล็กโมเลกุลต่ำโมเลกุลเล็กนะฮะเบื้องต้น ที่ได้ทำมาเป็นเวลา สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีเนี่ยฮะประสบการณ์ยี่สิบปี ที่ได้ใช้ในการบำบัดรักษาคนไข้ได้ แทบจะทุกโรคนะฮะเพราะว่า จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจ ระบบข้อระบบ ไขกระดูกอะไรต่างๆนะครับเป็นที่น่ามหัศจรรย์ เราใช้มาเป็นต้นว่าเราได้มีคนไข้ ที่เป็นโรค โลหิตจางนะครับเป็นโรคโลหิตจาง เป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เป็นโรค หัวใจขาดเลือด นะฮะ หรือหรือในพวกที่เป็นเป็นโรคไตคือเป็นเป็นได้ทุกโรคที่ที่จะเกิดขึ้น เราจะสามารถใช้น้ำเนี่ย ช่วยในการที่จะ บำบัดรักษาให้เขาฟื้นฟูสุขภาพเขาให้ดีขึ้น หลักการก็ง่ายๆฮะเหมือนกับกำปั้นทุบดินแหละครับในเมื่อ น้ำประกอบด้วย น้ำเนี่ยมันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีน้ำที่ดีนะครับอย่างเป็นต้นว่าน้ำโมเลกุลเล็กแล้วก็ที่เราผ่าน ขบวนการต่างๆจนกระทั่งมีออกซิเจนในน้ำเนี่ยสูงมาก ก็จะช่วยให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยได้รับออกซิเจนสูงก็จะไปช่วยให้เขาฟื้นฟูตัวเองบำบัดตัวเองให้มีสุขภาพดีรักษาโรคได้ทุกๆโรคนะครับ ประสบการณ์ที่เราได้รับมาเนี่ยทำให้เราเชื่อว่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ น้ำ เป็นหลัก ในการที่จะ ฟื้นฟูสุขภาพของผู้คนในขบวนการที่ผมอยากจะให้เป็นเรียกว่าการปฏิบัติการ การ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 แพทย์เชิงรุกนะครับคือการทำที่ให้คนไข้ ไม่มีคนไข้ทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วย โดยการที่ให้เขาได้รับน้ำนี้ตั้งแต่ยังเด็กจนกระทั่งถึงถึงวัยวัยวัยชรานะฮะ เราก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาสุขภาพของของประเทศได้เป็นเป็นอย่างดีเพราะว่าในเมื่อไม่มีคนเจ็บมากมาย การที่จะต้องมาดูแลรักษาคนไข้ ในขบวนการที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้คือขบวนการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยฮะบัตรทองเนี่ยนะครับซึ่งกำลังเป็นปัญหาว่าจะหาเงินงบประมาณที่ไหนไปสนับสนุนโครงการบัตรทองไม่ให้ล่มสลาย ถ้าหากว่าเรานำเอา นวัตกรรมอันนี้เรื่องของน้ำ ไปใช้เป็นเบื้องต้นเนี่ยผมก็แน่ใจว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ของ คนไข้ในเบื้องต้น แล้วก็ของสังคมของประเทศชาติในเบื้องปลายได้เป็นที่แน่นอนนะครับเราจะนำเอานวัตกรรมเนี้ย มาทำให้เป็นรูปธรรมกว้างขวางโดย ทำให้เกิดที่ที่วิทยาลัยชื่นชมเนี่ยนะครับที่สถาบันแห่งนี้ครับก็ขอเรียนให้ทราบ เป็นเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวันดีนะครับที่ ผมได้นำนวัตกรรม มาช่วย สังคม นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเราคิดค้นทำขึ้นมาสิบกว่าปีแล้ว นะครับตามที่ คุณหมอท่านได้ อธิบายเบื้องต้นไปให้ฟังนะครับ ทีนี้ ต่อไปนี้เนี่ย เดิมเราเคยทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เพื่อให้ใช้รักษาคนในเบื้องต้น ซึ่งได้ผลดีมากนะครับ แต่ต่อมาเราทำวิจัยเพิ่มขึ้น ว่าจะทำยังไง ให้น้ำ มี ความเสถียรอยู่ได้นานขึ้น นะครับ ก็เกิดการวิจัยขึ้นมาอีกสองขั้นตอน หลักการเดิมของการผลิตน้ำชนิดนี้เนี่ย ก็คือการนำน้ำเนี่ย ไปผ่านแม่เหล็กถาวร ความเข้มข้นสูง สูงประมาณ แปดพัน กว่าเกลาในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ย แม่เหล็กถาวรเนี่ยสามารถ เพิ่ม ความเข้มข้นของแม่เหล็กได้ สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เกลาที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทีนี้เมื่อความเข้มข้นสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้น หลักการคือเมื่อน้ำผ่านแม่เหล็ก แม่เหล็กนี้จะมีเส้นแรงแม่เหล็กเปรียบเสมือนกับเป็นใบมีดโกน ซึ่ง มันสามารถเข้าไปตัด แขนโมเลกุลที่ยึดเกาะกันระหว่างไฮโดรเจนและออกซิเจน เมื่อมันตัดแล้วก็เป็นการปลดปล่อยออกซิเจน ให้หลุดจากไฮโดรเจนที่ยึดเกาะอยู่นะครับ แต่ถ้าน้ำ ที่ทั่วๆไปเนี่ยเมื่อออกซิเจนหลุดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะ พยายาม ออกซิเดชันคือเข้าไปยึดเกาะให้อยู่ในสภาพเดิม ดังนั้นเนี่ย เมื่อเส้นแรงแม่เหล็ก ความเข้มข้นไม่สูงมาก ความเสถียรในการคงคุณภาพของออกซิเจนก็จะลดลง แต่ปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยเรา เราทำการวิจัยพบว่า ถ้าเราเพิ่มกระบวนการ ให้แยกออกซิเจน ได้มากขึ้นละเอียดขึ้น ต้องทำยังไง นะครับ หลังจากการทดลองและวิจัยมาเป็นเวลานานเราก็พบว่า ถ้าเรานำน้ำแม่เหล็กกระบวนการที่หนึ่งนี้ ไปผ่าน อัลคาไลน์ซึ่งก็คือคาร์บอน ชนิดหนึ่งที่เราค้นพบนะครับ โดยเมื่อน้ำที่ผ่านคาร์บอนแล้วเนี่ย โดยหลัก ทางฟิสิกส์ก็คือว่าคาร์บอนเองมันมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าในตัวเองอยู่ แล้วก็การที่มีไฟฟ้าเนี่ย หลักการก็คือที่ไหนมีไฟฟ้าก็จะมีแม่เหล็ก เกิดอยู่โดยรอบ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทดลองแล้วพบว่า น้ำที่ผ่านกระบวนการที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยเมื่อมาผ่านกระบวนการที่สองที่ผ่านอัลคาไลน์ตัวนี้เนี่ย โมเลกุลของน้ำที่เคยถูกแยกออกมาเนี่ย มันมีปริมาณมากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าโมเลกุลออกซิเจนที่ถูกแยกออกมานั้นน่ะถูกเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดในคาร์บอนเนี่ย ไปตัดย่อยให้เล็กลงอีกนะครับ ทีนี้หลังจากนั้น เราก็มีการวิจัยงานต่อไปอีกอีกหลายปีนะครับจนพบว่า หลังจากถ้าเรานำน้ำมาผ่านคาร์บอนแล้วเนี่ยมีวิธีไหนอีก ที่เราจะสามารถเพิ่มโมเลกุลออกซิเจนให้ได้สูงขึ้นกว่านี้ แล้วโมเลกุลจะเล็กลงกว่านี้ เราก็ค้นพบว่าเราต้องไปนำ น้ำชนิดนี้ที่บรรจุเป็นขวดแล้วเนี่ย ไปเก็บรักษาไว้ในห้องสร้างคลื่น ซึ่งคลื่นตัวนี้จะเป็นคลื่นความถี่ต่ำ นะครับ หลังจากที่เราทดลองแล้วก็พบว่า เมื่อเรา ได้ความถี่ที่ เหมาะสมแล้วเนี่ยเราสามารถจะสร้างกระบวนการให้ออกซิเจนเนี่ย ที่ผ่านสองกระบวนการแรกเนี่ย มีปริมาณและขนาดเพิ่มขึ้นยกกำลังสิบ นะครับนั่นหมายความว่า ความเสถียรของออกซิเจน ในน้ำของเราเนี่ยจะสูงมาก ทำให้น้ำเก็บรักษาได้เป็นเวลานานนะครับ ที่หลักการนี้เนี่ยปัจจุบันเราคิดว่าเพียงพอแล้วที่จะนำมาใช้ประโยชน์ ในการรักษาคน และช่วย สุขภาพ ของผู้ที่ไม่เจ็บป่วย ให้มีสุขภาพดีขึ้นนะครับ หลักการก็คือว่าร่างกายต้องการออกซิเจนเข้าไป ฟื้นฟูให้พลังงาน นะครับเมื่อออกซิเจนมีจำนวนมาก และตัวเล็กลง การดูดซึมผ่านผนังเซลล์ก็จะง่ายขึ้น นะครับ เมื่อ เซลล์ดูดซึมเอาออกซิเจนเข้าไปมากๆเนี่ย ก็ไปช่วยกระตุ้นระบบต่างๆในร่างกายให้คืนสู่สภาพเดิมที่สมบูรณ์ นะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆวันนี้ที่นำมาเสนอก็คือว่าปัจจุบัน เรามีกระบวนการผลิตน้ำที่คุณหมอใช้รักษาคนมาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย นำมาพัฒนาเพิ่มขึ้น ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดและเรายัง เป็นผู้ค้นพบการมองเห็นพลังงานที่เกิดจากออกซิเจนจริงๆนะครับ เห็นด้วยตา เนื่องจากว่าในอดีตไม่มีใครเชื่อว่าน้ำชนิดนี้มันจะมีอยู่จริงรักษาได้จริงนะครับ ผมมี รูปภาพ ที่เราทำการทดลอง นะครับให้เห็นว่าเราเห็นพลังงานจริงๆได้อย่างไร นะครับถ้าท่านเห็นภาพการทดลองเนี่ยมันจะประกอบด้วยแก้วน้ำสี่ใบสามใบโทษทีครับ ใบที่หนึ่งเป็นแก้วน้ำที่ผ่าน น้ำนำไปแช่ให้เป็นน้ำแข็ง กระบวนการนี้เนี่ย เป็นน้ำแม่เหล็กขั้นตอนที่หนึ่ง จะได้เส้นแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นในระดับหนึ่ง ส่วนแก้วที่สอง จะเห็นเส้นแรงแม่เหล็กมีปริมาณมากขึ้น ก็คือเราผ่านกระบวนการที่ผ่านอัลคาไลน์หรือคาร์บอนกระบวนการที่สองนะครับ กระบวนการที่สามที่ผ่าน ช่วงคลื่นความถี่ต่ำแล้วเนี่ยเราจะเห็นปริมาณของ เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดในน้ำแข็งเนี่ย เป็นจำนวนมาก นี่คือการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ที่พิสูจน์ได้ว่า มีพลังงานจริงๆอยู่ในน้ำเพราะถ้าท่านนำน้ำเปล่าธรรมดาไปแช่จะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยนะครับที่มันมองเห็นเพราะเนื่องจากว่าออกซิเจนที่ถูกย่อยสลายจนละเอียดยิบนั้นน่ะ สะสมพลังงานศักย์เก็บเอาไว้ในตัวออกซิเจนเอง เมื่อกลายเป็นน้ำแข็งในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการเส้นแรงแม่เหล็ก ที่อยู่ในในทั่วทุกแห่งบนโลกนี้นะครับซึ่งเราเปรียบเทียบเส้นแรงที่เราเห็นจะเหมือนกับเส้นแรงแม่เหล็กที่เรา ทำการทดลองด้วยผง นะฮะผงเหล็กหรือผงอะไรก็แล้วแต่ที่เอาแม่เหล็กไปดูดติดเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้ ผลิตภัณฑ์นี้จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นภายในองค์กรและสถาบัน เทคโนโลยีชื่นชม ไทยเยอรมันสระบุรีนะครับและมีโอกาสช่วยรักษาชีวิตคนทั้งโลก ครับขอบคุณครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่างานวิจัยเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับคนไทยเนี่ย พูดง่ายๆว่าไม่แพ้ใครในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งคุณวิชัยแล้วก็ นายแพทย์บุญเทียมเนี่ย ช่วยกันนะครับแล้วก็รักษาทุกโรคเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็จะมาร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสร้างโรงงานที่นี่ครับเพื่อกระจายสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยและคนทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าทำเลยโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่ เราจะทำโครงการสิบกว่าบาท ป้องกันทุกโรคครับ สนใจติดต่อรายละเอียดนะครับก็ติดต่อที่คุณพิชาเพชรแดง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก หก เจ็ด หรือวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ศูนย์ สาม หก สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราครับขอบคุณครับ